หนูกำลังเก็บขยะอยู่ค่ะทุกคน และหนูก็ได้พบกับสิ่งสิ่งหนึ่ง เห็นอะไรที่ห่างตานั้น มันคืออะไร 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 มันเป็นแบบไหน มันเป็นแบบ กลัวตุ๊กแกไหมเออกลัวตุ๊กแกไหม
ตุ๊กแก
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยเจอค่ะ
ฉันจะพาไปเธอเจอ
ว่าไงนะ
พาให้เธอไปเจอ
เธอว่าไงนะฉันจะจับจิ้งจกไปให้เธอ เพราะเธอก็กลัวเหมือนกันนี่
อ๋อ แหมเมื่อคืนนอนกับจิ้งจกเป็นไงบ้างล่ะ
<laughs> ทุกคนเราให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะ หนูกลับหอมา แล้วหนูก็เปิดไฟ หนูกำลังเก็บขยะอยู่ค่ะทุกคน แล้วหนูก็ได้พบกับสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ในถังขยะนั้น เป็นสิ่งที่ตอนแรกคือหนูไม่ได้มองเลยทุกคนในถังขยะ หนูก็แบบหยิบจะแบบเททิ้งใช่ไหมทุกสักพักมีอะไรขยับห่างตาหนู อ๋อคือเล่าไปพร้อมกับดนตรีนี้
ใช่
สักพักนะคะทุกคน หนูก็เห็นอะไรที่ห่างตานั้น เราก็ได้เหลือบตาลงไปดู มันคืออะไร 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 มันเป็นแบบไหน มันเป็นแบบไม่ใช่ มันก็คือเสียงของใบไม้
เฮ้
เฮ้ยงง
ย
งง อะไรเนี่ย
มันคือ
จิ้งจกค่ะ
ใช่
react ใหญ่ๆหน่อย
เฮ้ยจิ้งจกเหรอ
เดี๋ยวเอาเขาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย
เอ้ยยังเลย มันก็คือจิ้งจก ใช่ค่ะทุกคนตกใจหูแทบแตก มันคือจิ้งจกค่ะ แล้วหนูก็คิดว่าของปลอมว่าแบบอาจจะเป็นแบบ บอกว่าหรือเปล่า
เออ
ว่าแบบเอาแบบโปะไว้หรือเปล่าหนูก็แบบ
เออเสร็จปุ๊บมันเป็นไง
ไม่ค่ะ หนูก็สะกิดดูอ้าขยับได้ค่ะ
เป็นไงคะ
หนูก็เลย
เปิดประตูมาเบอร์รี่ช่วยด้วย
ตอนแรก ใช่ทุกคนตอนแรกหนูเห็นเบอร์รี่แบบว่าอยู่ห้องออกกำลังกายใช่ไหมหนูก็แบบเงียบๆไม่ได้ทักอะไรให้เพื่อนออกกำลังกายไปสักพัก
งี้
แล้วก็วิ่งผ่านประตูไปเบอร์รี่ใช่ไหมเบอร์รี่ใช่ปะเบอร์รี่ใช่ปะมานี่หน่อยมานี่หน่อย
เออ
แล้วเบอร์รี่ก็อะไรหรออะไรหรอเดินเข้ามาจิ้งจกเบอร์รี่บอกปิดฝาสิหนูก็
มันอยู่ในกระป๋อง
อ๋อปิดฝาขอบคุณมากใช่ทุกคนเบอร์รี่ก็บอกปิดฝาสิหนูก็เลยปิดฝา
ปิดฝาแล้วก็ขังมันไว้อยู่ในนั้น
แต่มีอากาศหายใจทุกคนหนูดูแล้วหนูเช็คแล้วแต่ตอนนี้ก็แค่ยังไม่กล้าลงมาทิ้งค่ะทุกคน
เขาไม่ฆ่ามันด้วยอ่ะ ใช่ก็คือนอนกับจิ้งจก
ใช่ทุกคนหนูไม่กล้านอนหนูไม่กล้า
เนี่ยถ้าวันไหนซินดี้ไม่อยู่ก็นอนกับจิ้งจก
จริงเท่าไหนซินดี้ไม่อยู่ว่าเอ้ยไม่ถ้าวันไหนเราไม่อยู่แล้วซินดี้อยู่เราก็แอบเปิดเปิดฝาไว้
เธอก็มีจิ้งจกเป็นเพื่อนไง อืมอืมอืม
อย่าไปบอกซินดี้นะคะทุกคนว่าถ้าเกิดวันไหนซินดี้ไม่เอ้ยวันไหนถ้าเราไม่อยู่ฝานั้นอาจจะเปิดออกมาแต่เดี๋ยวว่าแบบวันนี้จะให้ชัวว่าช่วย <laughs> แต่หนูจะให้ว่าช่วยจับน้อนออกไป เอ้าจะเลื่อนคอมเมนต์จะเอาเมาส์เลื่อนเฉย
เลื่อนคอมเมนต์เอาเมาเลื่อนอะ
ทุกคนหนูจะเอาเมาส์เลื่อนคอมเมนต์ทุกคนแล้วอ่ะเอาน้องไปปล่อยใต้หอสิเหลือไปปล่อยไกลๆน้องจะได้แบบว่าไม่เข้าห้องคนอื่นเออก็ไปปล่อยใต้หอไปน้องยังไม่ขีดทุกคนหนูเช็คน้องแล้วอีกนิดก็ให้อาหารแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนแล้วก็วันนั้นใช่ไหมคะคือหนูอ่ะหนูอยู่ในห้องแล้วหนูก็วันนั้นเป็นวันแรกที่เจอจิ้งจกค่ะหนูกลับมาหอหนูก็เจอจิ้งจกวิ่งพวกเราก็แบบจัดการกันกรีดกราดสักพักพี่เชอร์ก็เดินมาหาที่ห้องค่ะอ้าวเป็นอะไรเป็นอะไรนี่หนูบอกหนูเจอจิ้งจกค่ะพี่เชอร์จิ้งจกอะไรล่ะหนูเจอจิ้งจกค่ะพี่เชอร์พี่เชอร์ก็ฮะตอนแรกไม่ตอนแรกพี่เชอร์เดินเข้ามาถามว่าอ้าวไม่ใช่ห้องข้าวฟ่างเหรอไม่ใช่ห้องพี่ข้าวฟ่างเหรอหนูก็แบบไม่ใช่ค่ะแต่หนูเจอจิ้งจกค่ะพี่เชอร์พี่เชอร์ก็เอาข้าวฟ่างก็เจอเหมือนกันเลยหนูก็เอ้าพี่ข้าวฟ่างก็เจอเหรอเนี่ยหนูก็งงว่าล่าสุดพี่เชอร์เป็นทุกอย่างให้เราแล้วค่ะ
จิ้งจกละจิ้งจกระบาด
จิ้งจกก็ช่วยค่ะ หนูก็งงมากว่าอยู่ดีๆพี่เชอร์วิ่งมาหาเราได้ทันเวลาพอดี
ใช่มันได้ยินเสียงเรา
ใช่เพราะได้ยินเสียงเรา
กำลังกำจัดจิ้งจก
หนูก็แบบ
แล้วพี่เชอก็แบบกำลังปัดปัดจิ้งจกแล้วจิ้งจกก็วิ่งเข้าไปในแอร์
ใช่ทุกคน ใช่ทุกคนวิ่งเข้าไปในแอร์แล้วพี่เชอร์ก็เปิดแอร์ซะเลย
เปิดแอร์ไล่มันออกมามันก็
ใช่หนูก็งงมากว่ามันจะไม่พุ่งออกมาหรออยู่ในแอร์แล้วบุ๊บเปิดแอร์โรแมนติก
กำลังคือคือตอนจิ้งจกกำลังเข้าไปในแอร์ใช่ไหมก็
เออทุกคน
นึกนึกแบบนึกภาพเปิดแอร์ปุ๊บแล้วจิ้งจิ้งจกลอยออกมาในช่องแอร์
ใช่คือหนูนึกภาพว่าถ้าเกิดจิ้งจกวิ่งเข้าไปในแอร์ใช่ไหมคะแล้วหนูเปิดแอร์จิ้งจกพุ่งลงมาแน่ทุกคนแบบบุ้มหนูก็แบบพี่เชอร์ก็กดเปิดเลยค่ะตืด
ใช่
แล้วเราก็ไม่เจอมันอีกเลยค่ะใช่พี่ข้าวฟ่างหนูฟังแล้วพี่ข้าวฟ่างขังน้องจิ้งจกไว้ในห้องน้ำค่ะทุกคนพี่ข้าวฟ่างคนตลกมากตอนแบบฟังเล่าเรื่องหนูขำมาก
ที่ฉันไปเจอไลฟ์หนึ่งมาของพระแพงพระแพงบอกว่าเดินหลงในโรงเรียนฉันก็มีเรื่องมาเล่านะคะ
พระแพงเหรอ อ่าว่า
บอกนั่นก็คือคือฉันเข้าโรงเรียนใหม่ใช่ไหมแล้วแบบมันยังไม่ชินอะแล้วแบบฉันจะไปเข้าห้องน้ำเว้ยแล้วแบบฉันก็ไปคนเดียวไปคนเดียวเสร็จปุ๊บอ่ะชั้นนี้พังเดินลงไปข้างล่าง
อ่าฮะ แล้วทำไม อย่าบอกนะ ห้องน้ำพัง
เออห้องน้ำพังฉันก็เลยต้องเดินเดินลงไปชั้นอื่นเพื่อไปเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บฉันก็เลยเข้าไปปุ๊บนู้นออกมา
เข้าไป ออกมา
ล้างมืออยู่
ล้างมืออยู่
แล้วก็ได้ยินเสียงคนออกมาไม่ใช่ไม่ใช่น้องผี
ไม่ไม่ใช่น้ำผีใช่ไหมโอเคโอเคอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็
มีเสียงคนออกมา
มีคนออกมาจากห้องน้ำ
เป็นพระแพง
ไม่ใช่ <laughs> คือฉันว่าไปอยู่เชียงใหม่เหรออะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ใช่ อ๋อโอเคโอเค
ได้เสียงคนออกมาแล้วเขาก็เปิดประตูมาใช่ไหมแล้วเขาก็กึกเขาก็หยุดชะงักอึ้งไปครั้งหนึ่งฉันก็
อ่ะฮะ อ่ะฮะ กึกอะไร แล้วเขาก็กรีด Berry บี
ฉันก็ได้ยิน
เอ็น เค
ฉันก็ได้ยินฉันได้ยินเสียงว่าเขากำลังหยุดฝีเท้าอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
อ่ะฮะ มีเท้าเลยเหรอใช้สับซะโอ้โห
เออแบบทำไมเขาทำไมเขาหยุดทำไมเขาไม่ขยับต่อเลยฉันก็เงยหน้าขึ้นไป
ไม่ขยับเลยเหรอ
แบบเขาหยุดไงแบบเหมือนเขาอึ้งอ่ะเออใช่ไหมแล้วฉัน
อ๋ออึ้งอึ้งอ๋อไม่ได้แบบไม่ได้อยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมแบบหนึ่งแล้วฉันก็แบบอ้าวเขาหยุดทำไมฉันก็เงยหน้าขึ้นไปมองกระจกเห็นเห็นเห็นเขาอยู่ตรงนี้
น่ากลัว
เขาเป็นผู้ชาย ฉันก็แบบ
แกเข้าห้องน้ำผิดเหรอ
เออ
เฮ้ยทุกคน
ฉันเข้าห้องน้ำผิดเข้าห้องน้ำผิดเว้ยเข้าห้องน้ำผู้ชาย
เข้าห้องน้ำ ว่าแล้วทำไมเขายืนช็อกแกบ้า
เออ
เนี่ย แล้วแกไปยืนล้างมือ
เออคือแบบ
ไม่เราไม่เห็นโถของผู้ชายเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
โรงเรียนไม่มีโถผู้ชายแล้วแบบ
แล้วก็ไม่รีบมองเลยนะมายืนชะงัก
แล้วแบบล้างมือแบบช้าๆแบบคือใจเย็น
โอ้ยแล้วคนนั้นเขาทำหน้าอย่างเงี้ย เขาทำหน้าอย่างเงี้ย
เขาก็อึ้งอะดิ สัมผัสได้ว่าเขาอึ้งว่าแต่หน้าใบหน้าใต้แมส
ใต้แมสด้วย แย่อะเขาอยู่กระจกดูหน้าหน่อย
แล้วแบบหน้าในแมสวันนี้คือแบบ <laughs> ออกไปปุ๊บ โอ้ my god ทำยังไงดีก็แบบขอโทษ <laughs> แล้วก็เดินรีบเดินออกไปเลย
มีขอโทษเขาด้วยมารยาทดีซะด้วย
ขอโทษขอโทษ
เป็นไงสรุปเขาไปฟ้องห้องปกครองเบอร์รี่เข้าห้องปกครองแล้วนะ
แล้ววันนั้นเป็นวันวันที่ไปโรงเรียนวันที่สอง
โอ้วันที่สองเพิ่งเข้าโรงเรียนวันนั้นด้วย
อืม
แต่นี่ก็เคยเข้าเหมือนกันนะ ห้องน้ำผู้ชายตอนแบบเด็กมากแบบเด็กอนุบาลมั้งทุกคนไม่ไม่เชิงอนุบาลหรอกก็ประถมประถมหนึ่งมั้ง นั่นแหละแล้วคุณพ่อแบบว่าแบบเหมือนแบบเดินไปเอง
คือพ่อคือตอนเด็กๆอะพ่อชอบพาเข้าห้องน้ำผู้ชาย
เออก็
เดินไปกับพ่อ
ไม่นะปกติถ้าเกิดไปห้องน้ำแม่พาไปแต่ว่าวันนั้นเหมือนแบบว่าพ่อแบบปล่อยแล้วนี่เดินมาคนเดียวนี่ก็แบบเดินมาคนเดียวแล้วแบบเดินไปห้องน้ำแล้วก็แบบเดินเข้าไปเลยในห้องน้ำผู้ชายไม่รู้แล้วก็แบบไปยืนอุ้ยเล่าได้ไหมมันรู้สึก
ไปเถอะไปเถอะเรา
แล้วก็แบบ เหมือนแบบว่า เห็นโถใช่ไหมทุกคนโถผู้ชายหนูก็แบบตอนนั้นหนูเด็กมากหนูไม่รู้เรื่องอะทุกคนหนูก็เข้าไปยืนโถผู้ชาย แล้วหนูก็ฉี่ค่ะ
ฮะ
ใช่ โอเคจบไปพอแล้ว บ้าบอนะ
เออแต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะพ่อ
อย่าบอกนะทำ
ไม่ไม่คือพ่อชอบพาเข้าห้องน้ำผู้ชายไปกับพ่อแบบเดินไปกับพ่อเออ
จริงเหรอ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.